ครับผมสมิงเดช บังหมัดคลองตันครับหรือนอนวัดยิม
อ่ ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายหนึ่งชวัฒน์ครับ
ก็อยู่กับที่หนึ่งที่อุบลเลยตอนนี้ไปอยู่นี่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีด่วนหนึ่งแล้วก็พี่เพชรมรกตก็มวย50-60 โลครับ
ตอนนี้เราอายุ
25
สูงเท่าไหร่ครับ
175 76
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
67ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายครับฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอน้องบิวเคยต่อยน้องบิวไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกครับ
ได้ศึกษาเกมต่อยน้องยัง
ก็ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
เป็นมวยฝีมือมวยขวา
วันนี้มาเจอน้องบิวนะ
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
RWS ครับ
RWS 3 ยกเนาะเป็นไงบ้างวันนั้น
ใช่ครับ ก็แพ้ ดวงสมพงษ์จิตรเมืองนนท์
อ๋อ ในค่ายเขาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ก็ตอน136ครับ
136วันนี้ต่อย137 แต่ต่อยกลางวันนี่เคยต่อยไหม
ครับ ครับผม เคยต่อยจรวดศึกแต่ เป็นได้ปีหนึ่งแล้วมั้งครับ
โอ้นานแล้วใช่ไหมแต่นี้กลับมาต่อยกลางวันใหม่
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้137 อย่างช่อง
ใช่
7นี่เคยมาไหม
ยังไม่เคยครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ไม่เท่าไหร่
แต่วันนี้137เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็137.6
ออกมาลดจุด6ยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะกับใครนะ
ใช่ ครับผม
ฉลองสีเสื้อใหม่ด้วย
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ไปนี้คงมา6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ผมจำไม่ได้แล้ว
หลักร้อยบวกเนาะ
ครับ
คนจังหวัด
อุดรครับ
เด็กอุดรอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากแฟนมวยและ FC ทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 7 สีด้วย
ครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ